สวัสดีครับ พบกับช่อง GuLikeCom นะครับ ผมแอดมินโจ้นะฮะวันนี้เราจะมา unbox สิ่งที่คนเล่นชุดน้ำเปิดทุกคนต้องมีนะฮะนั่นก็คือตัว bending tube นั่นเองก็คือตัวดัดท่อนะฮะวันนี้นะฮะก็จะเป็นของ Thermaltake นะครับ ชื่อรุ่นว่า Pacific HardTube Bending Kit นะฮะ Bending ก็แปลว่าการดัดนั่นเองนะฮะ Kit นี่คือแปลว่ามันรวมทุกอย่างไว้ด้วยกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดูว่าด้านในเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะกับราคา สองพัน กว่าบาท ด้านหน้านะฮะก็จะมีสายซิลิโคน มีตัวตัดท่อนะฮะตัวดัด สามร้อยหกสิบ ตัวดัด เก้าสิบ องศา ตัวดัดร้อยกว่าองศานะฮะ แล้วก็ตัวเหลาท่อนะฮะนี่ ตรงนี้นะก็จะบอกว่า dimension นะฮะสำหรับท่อไซส์ สิบหก มิลนะฮะ ตัวนี้ made in ไต้หวันไม่ได้ made in China นะครับ ด้านหลังนะครับผม มันก็จะบอกสเปคของมันคร่าวๆว่าในกล่องมีอะไรให้บ้างนะครับผม ด้านในนะครับเปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเห็นคำเตือนนะฮะ ก่อนที่เราจะติดตั้งชุดน้ำลงไป เราต้องทำการ run system ภายนอกก่อนนะฮะ บางคนเขาก็อาจจะ run ด้านในเลยก็ใช้ทิชชู่ปะๆเอาตามข้อ fitting ต่างๆนะฮะ ต่อไปเป็นคู่มือการใช้นะครับก็บอกว่า packaging เนี่ยมีอะไรบ้าง มีตัวตัดท่อ มีตัวดัดนะครับสามตัว ตัวเหลาหนึ่งตัว แล้วก็ซิลิโคนนะฮะ วิธีการดัดท่อนะครับ การเป่า การดัดนะครับ การตัดต่างๆนะฮะ อยู่ในนี้หมดเลยนะฮะ ใครได้ไปก็ลองอ่านดูนะครับผม ตัวนึงก็เป็นใบรับประกันนะครับ ใบนี้ก็จะเห็นได้ในผลิตภัณฑ์ของ Thermaltake ทั่วไปนะครับผม ตอนนี้มาดูที่ตัวกล่อง เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะพบกับอุปกรณ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชิ้นนะฮะ ชิ้นแรกเลยฮะ ก็จะเป็นตัวตัดท่อนะครับ ตัวตัดท่อ วัสดุเป็นโลหะนะครับ ทั้งด้ามจับแล้วก็ทางตัวใบตัดนะครับ ตัวโครงมันนะฮะ แล้วก็จะมีใบมีดนี่ซ่อนไว้ด้วยนะฮะ ตัวนี้น่าจะเอาไว้ marking นะฮะนะมีโลโก้ Thermaltake อยู่ด้านนี้นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเขียนว่า หนึ่งทับแปด นิ้วถึง หนึ่ง หนึ่งส่วนสี่ นิ้ว หรือ สามถึงสามสิบสอง มิลลิเมตรนะฮะ ก็สามารถใช้กับท่อตั้งแต่ สาม มิลถึง สามสิบสอง มิลได้เลยนะ ด้านหลังมีมีดซ่อนอยู่นะครับ เป็นใบมีดที่เอาไว้สำหรับทำ marking ได้ ชิ้นที่สองเป็นตัวดัดท่อแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา วัสดุก็เป็นโลหะเช่นกันนะ finishing ได้สวยงามมาก อันนี้สำหรับท่อ สิบหก มิลก็จะเขียนบอก สิบหก มิลหรือ ห้าทับแปด นิ้ว ชิ้นที่สามเป็นตัวดัดท่อแบบ สามร้อยหกสิบ องศา บางคนก็จะใช้นะ เอาไว้ดัดโค้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยใช้หรอก วัสดุเป็นโลหะเช่นกันนะ ขอบนี่จะเป็นขอบแบบเงาแวบ คืองาน finishing เขาสวยมาก ตัวที่สี่ เป็นตัวดัดแบบมุมป้าน จะดัดได้ เก้าสิบ องศาอยู่ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็คือดัดแบบ หนึ่ง ร้อยสามสิบห้า องศา งานเป็นโลหะสวยงาม ชิ้นที่ห้า เป็นตัวเหลาท่อ วัสดุเป็นพลาสติกมีสองด้านก็คือฝั่งรับท่อด้านนอกกับฝั่งรับท่อด้านใน เอาไว้เหลาเหลาเหลาเหมือนเราเหลาดินสอ อันนี้ใช้งานง่ายมาก ชิ้นสุดท้ายที่ให้มาเป็นซิลิโคนสำหรับยัดไปในท่อนะครับ เวลาเราดัดท่อเราสอดเข้าไปนะ แต่ตอนสอดเนี่ยแนะนำว่าพยายามใช้น้ำหล่อหรือใช้น้ำสบู่หล่อ เพราะว่าเวลาเราดัดท่อไปเนี่ยดัดโค้งไปแล้วเนี่ยบางครั้งเราไม่ได้โค้งเดียวไงเราสองโค้งสามโค้งอย่างเงี้ยตอนดึงมันดึงออกยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหล่อน้ำเดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการตัดให้ดูกันนะครับว่าเขาตัดกันยังไง ตัวตัดท่อลักษณะของมันเป็นตัวสีแดงแล้วก็มีตัวหมุนตรงนี้นะตัวหมุนเนี่ยทำหน้าที่เลื่อนใบมีดนะครับให้ใกล้ท่อนะฮะแล้วก็บีบใบมีดเวลาเราตัดนะฮะมันสามารถขยายได้เนี่ยหมุนสุดเห็นไหมมันจะเลื่อนลงมาพอเราใส่ท่อไปปุ๊บแล้วก็หมุนเข้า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 มันก็จะไปบีบกับตัวท่อนะฮะลองมาตัดกันดูนะฮะใส่ท่อลงไปนะครับพอใส่ท่อลงไปเนี่ยตรงนี้มันก็จะมีเป็นลูกกลิ้งรับท่ออีกทีหนึ่งเอาท่อวางไปตรงระหว่างลูกกลิ้งทั้งสองลูกนี้เสร็จก็หมุนไอ้นี่มาบีบ นะครับค่อยๆหมุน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 เข้ามาหมุนจนมันมาชนกันนะฮะสมมติเรา mark ไว้ว่าเราจะตัดตรงนี้นะฮะพอได้ที่แล้วนะพอตึงมือแล้วก็เริ่มนะครับเราจับท่อให้แน่น เสร็จปุ๊บหมุน หนึ่งรอบ สองรอบเราบิดเข้าไปอีกกินเนื้อพลาสติกเข้าไปอีกนะก็หมุนไปสักสองรอบนะครับพอเริ่มลื่นแล้วก็บีบเข้าไปอีกแล้วหมุนอีกนะฮะสามรอบ บิดอีกหมุนอีกสี่รอบบิดอีกหมุนอีกห้ารอบบิดอีกหมุนอีกหกรอบผ่านไปมันก็กินเนื้อไปพอสมควรนะแต่ยังไม่ขาดนะครับอืม เจ็ด แปดเก้า โอ้ประมาณสิบรอบครับ โอเค ขาดออกมาแผลที่ได้จากการตัดนะฮะก็ค่อนข้างจะเรียบเลย นะฮะ แทบจะไม่ต้องเหลาเลยเนี่ยสัมผัสดูไม่คมเลยนะฮะเพราะมันเป็นการค่อยๆกดใบมีดลงไปนะเดี๋ยวเราจะมาใช้อุปกรณ์ตัวต่อไปในการเก็บรอยนะครับผมจะมีตัวเหลาภายนอกตัวเหลาภายในมาดูกันนี่คือตัวเหลานะฮะตัวนี้ใบมีดโผล่ขึ้นมาเราใช้ในการเหลาภายในหลอดวิธีใช้เหมือนเราเหลาดินสอเลยวางลงมาตรงๆแล้วค่อยๆหมุน หมุนสองสามรอบก็พอแล้วนะฮะนี่เหลาด้านในเสร็จปุ๊บเรามาเหลาด้านนอก ใช้งานง่ายมากเลยนะเหมือนเหลาดินสอเลยอะเท่าที่สังเกตนะหลังจากเหลาไปเนี่ยมันสร้างผิวขรุขระแต่ไม่คมนึกออกไหมมันไม่เรียบซะทีเดียวแต่มันก็ไม่คมถ้ามีกระดาษทรายทีแล้วก็คงจะมั่นใจมากกว่านี้นะสำหรับตัวเหลาของมันนะผมว่ารอยตัดเนี่ยมันจะเรียบมากกว่าอีกก็เป็นไงบ้างครับกับอุปกรณ์ชุดนี้นะฮะถือว่าคุ้มค่านะประมาณ ส องพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับสำหรับอุปกรณ์สำหรับไซส์ สิบหก เขามีอีกไซส์หนึ่งไซส์ สิบสอง นะราคาเดียวกันนะครับผมคิดว่าควรจะมีไว้ใช้สำหรับคนที่เริ่มต้นนะในการเล่นชุดน้ำเปิดนะครับผมสำคัญมากเลยถ้าไม่มีผมบอกเลยว่าดัดท่อยังไงก็เสีย อันนี้เป็นตัวช่วยแล้วก็ประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งแรงยังไงก็ลองไปดูนะฮะมีจำหน่ายนะทางออนไลน์ Synnex ก็มีนะครับหรือตัวแทนจำหน่ายของ Thermaltake ทั่วประเทศไทยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบชุดน้ำระบบเปิด หรือคุณกำลังใช้ระบบปิด และกำลังอยากจะเปลี่ยนไปเป็นระบบเปิดนะครับผมคอยติดตามทางช่อง GuLikeCom นะครับเราจะมีของดีๆเอามายั่วน้ำลายให้คุณต้องเสียเงินกันอีกแน่นอนนะครับผม